ด้วยกำลังของท่าน และสติปัญญาของเรา เกียรติยศเราทั้งสองและความเป็นไทย จะปรากฏสืบไป
ทั้งสองทัพประจันบาน สมเด็จพระนเรศวรได้ที จ้วงฟันด้วยพระแสงพลพ่าย ต้องพระอังสาเบื้องขวาพระมหาอุปราชา ขาดสะพายแล่นซบลงกับคอช้าง สิ้นชีพสังเวยชีวาสู่ฟ้าสวงสวรรคาลัย
ช้างของพระนเรศวรเก่งจังเลยนะเจ้าคะ คุณลุงเจ้าขา
สงครามช้างศึกครั้งนั้นได้ชัย